สวัสดีครับ Just to Play Game ครับ วันนี้กลับมากับเกม Demo แนว กันป้อมนะครับ แน่นอนการ กลับมานำเสนอในแต่ละครั้งนะครับ ก็ต้องมีเกมที่ค่อนข้างแตกต่างและน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับวันนี้เกมกันป้อมปกติทั่วๆไปก็อาจจะเจอเป็นฐานยิงนู่นนี่นั่น เป็นรถถังเป็นหุ่นยนต์ เป็นคนเป็นทหารใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้นะครับ มากับหนูครับ ไม่ได้พูดผิดนะครับ นี่คือดู เกม War Rat The Rat 'em Up ครับผม ไปดูกันครับ เบื้องต้น demo นะครับ ก็จะมีให้เล่นของแคมเปญเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเต็มก็จะสามารถเล่น Skirmish ได้แล้วก็ Multiplayer ครับ เบื้องต้นมือใหม่มาที่ Basic Training ก่อนนะสำหรับแอดก็ขอข้ามไปที่แคมเปญเลยละกันครับ มา เนื่องจากว่าเกมมันสามารถสะสมเลเวลได้นะครับ ก็ขอแนะนำให้สะสมเลเวลก่อนแล้วกันนะ ส่วนแอดสะสมเลเวลละไปที่ Continue ครับ ทุกครั้งนะครับที่เราตายเราจะได้กลับมาที่เริ่มต้นที่ร้านค้านะครับ ก็คือเราจะเป็นหนู นะจะเป็น shop ของเรานะ การที่เราเข้ามาในร้านนะครับ เราก็สามารถที่จะ ซื้ออาวุธปืนนะอาวุธปืนถ้าเราต้องการปลดล็อกเราต้องเก็บบลูพิน เพื่อที่จะปลดล็อกอาวุธใหม่ๆนะเช่นสมมติอยากได้ Ratnum นะครับก็ต้องมีบลูพินสำหรับ Ratnum เนี่ยประมาณ 5 อันประมาณนี้นะ อยากได้แบบแรงๆนะครับ Rat อะไร Rattan Razor นะครับก็ต้องเก็บบลูพินตัวนี้ 10 อัน ซึ่ง ด่านมันจะค่อยๆปล่อยค่อยๆให้ออกมานะครับ แต่คือมันคงจะเป็นตัวเต็มนะ ตอนนี้ก็คือ demo อย่างมากก็ปล่อยมาให้นี่ครับเนี่ยแถวนี้ทั้งโซนนะครับโอเค เราสามารถซื้อกระสุนได้นะ ถอยครับไปที่อัปเกรดเราสามารถอัปเกรดตัวเราได้นะครับ ก็จะมีอยู่ ที่เป็น general ในเรื่องของพลัง speed นะ เรื่องการทนทาน Razor ก็จะเป็น resistance นะครับ สามารถอัปเกรดได้ อาวุธปืนนะครับ Pistol นะกัน shotgun SMG Rifle แล้วก็ระเบิดพวกนี้เราสามารถอัปเกรดได้แต่เบื้องต้นเนี่ยใน demo ก็คือแค่ Pistol ไปก่อนนะครับ อื่นๆนะ ก็จะมีในส่วนของตัว Ratinia Attack ก็คือเป็นหนูที่เป็นวิศวกรของเรานั่นเองนะ สามารถสู้ได้และเข้าไปวางระเบิดในส่วนของฐานทัพศัตรูได้ แล้วก็มี Turret หรือว่า Turret นะครับในนี้เขาเรียกว่า Turret นะก็เป็นป้อมปืนของหนูนะครับในการช่วยยิงนั่นเองนะ เราสามารถอัปเกรดได้ครับ ย้อนมา ไป เลยครับ โอเคนะพักพวกเตรียมพร้อม นะ เราจะไปทำการรบกัน battle ครับ ด่านแรกครับผมนะเป็น Long Coast ครับผมนะไป ปืนพร้อมเข็มขัดพร้อมหมวกพร้อม กางเกงพร้อมระเบิดพร้อม ลุย มากดแท็บนะครับในการ เลือกในส่วนของตัวการเปลี่ยนอาวุธนะ อื่นๆก็ ไปเลยนี่คือแท่นนะครับที่เราสามารถที่จะ อัปเดตอัปเกรดได้นะครับก็กด E นั่นเองนะตรงนี้เราต้องการที่จะอัปเกรดอะไรเช่นเป็นป้อมปืนนะครับ ต่อต้าน หนูนะครับเราก็สามารถเลือกได้นะก็มาเลือกเอาในส่วนของตัว anti rat turret นั่นเองครับ ตัวที่2ก็จะเป็นในส่วนของเอาไว้เพิ่มนะครับเป็นศาลเจ้า นะ ก็ที่สำหรับหนูนะเดินผ่านก็เพิ่มพลังได้3ก็จะเป็นในส่วนของตัว build นะ campsite นะครับก็เอาไว้สำหรับ ซื้อกระสุนแล้วก็ยืนเพิ่มพลังในส่วนตัวที่2นี้ก็เอาไว้สำหรับเกณฑ์ในเรื่องของตัวเงินนั่นเองครับผมนะ เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่า เราจะบิวสร้างอะไรตัวนี้ มาเบื้องต้นเราขอบิวสร้างในส่วนของตัวเงินก่อน ตัวที่2เดี๋ยวเราขอบิวสร้างในเรื่องของตัว กระสุนครับ มา อันอื่นเดี๋ยวเราเข้าไปช่วย ลูกน้องเราสู้ นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะจะค่อยๆยิงกันไปเรื่อย เราต้องให้ลูกน้องเราตายก่อน ถ้าเราไปยิงหลังลูกน้องก็คือโดนลูกน้องเรา มา E เป็นการเก็บของนะครับ สร้าง turret ที่นี่ เริ่มโอเคแล้วตอนนี้ เดี๋ยวให้ลูกน้อง เดินลุยหน้าไป เราจะต้องบุกไปถึงฝั่งโซนป้อมของ ฝั่งตรงข้ามนะครับให้ได้ เรียบร้อยเดี๋ยว engineer เรากำลังจะเข้าไปครับ เปลี่ยนปืน Engineer เข้าไปแล้วครับ เดี๋ยว Engineer จะเข้าไปวางระเบิดหลักๆเรียบร้อยครับเราสามารถยึดนะครับ ในส่วนของตัว Cheeseburger Hill เข้ามาได้นะครับนี่คือด่านแรก จะมีความค่อนข้างง่ายพอสมควรอยู่นะแต่หลังจากนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะกลับไปที่ร้านค้า shop เรามาดูซิว่า เราสามารถที่จะ อัปเกรดอะไรได้บ้าง อาวุธมันได้สุดประมาณนี้แหละนะเราได้ shotgun มาแล้วนะส่วน Blunderbuss นะครับ เราไม่รู้ว่า damage มันเยอะหรือเปล่ายิง5ครั้งใช่ไหม ส่วนตัวนี้ก็คือ8 shell นะแต่ไม่เป็นไรหรอกครับส่วนใหญ่ก็มีอยู่แค่ประมาณนี้แหละเบื้องต้นเรามาอัปเกรดในส่วนที่สำคัญกันก็คือในส่วนของตัวนี้ครับ2ตัวหลักๆนะเนาะอาจจะอัปเกรดการทนทานเลเซอร์เข้าไปเพิ่มเติมด้วยก็จะดีมาก เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยว สำหรับ อะไรเองเดี๋ยวอยากจะอัพ อะไรดีว่ามันต้อง800นะ800 400 200อัพ speed อัพ ตัวนี้คือการทนทานเลเซอร์ครับนะ มาอัพทนทานเลเซอร์เข้าไป หมดละ ไปลุยแล้วครับ เราเตรียมพร้อมที่จะ รบ พลหนูทั้งหลายเตรียมตัวให้พร้อม โอเคครับ Skin Select นะเราสามารถเลือกได้นะมันก็จะมีประมาณนี้แหละ2อันเนาะ เอาเป็นตัวนี้มันก็ดูแบบ ไม่เห็นหน้านะเอาแบบนี้ดีกว่ามันดูแบบโอเคกว่าเนาะ นี่คือริวแลตตี้ครับ ลุย ด่านถัดมาครับ ไม่รู้ชื่ออะไร No Rat Land นะครับ Techno Rat Present Light ตัวด่านแรกก็คือ Cheeseburger Hill อยู่ระดับ Minimal ครับผมนะ ตัวนี้จะอยู่ระดับ Light ขยับขึ้นมาหน่อยความยาก ปืนพร้อม เข็มขัดพร้อม หมวกพร้อม กางเกงพร้อม ระเบิดพร้อม ลุยครับ ข้างหน้าอันตรายตัวนี้เดี๋ยวเรา วางแผนดีๆ ข้างหน้ามันเป็นป้อมปืนเนาะถ้าเป็นป้อมปืนเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องใช้ในเรื่องของตัว นี่ครับ สร้าง campsite สำหรับเพิ่มในเรื่องของตัว เพิ่มพลังและอาวุธส่วนฝั่งตัวนี้เรา เจนเงินไปก่อน ไม่โดน ยิงโดนลูกน้องเราทุกเม็ดเลย มากด R นะครับ รีโหลด ตัวแสบมาแล้วครับ เรียบร้อย รอมันแป๊บหนึ่ง ตรงนี้เดี๋ยวขอทำการยึดพื้นที่ก่อน เวฟมันมาเป็นเวฟค่อนข้างใหญ่พอสมควร มันไม่ได้มีแค่นี้ มาอีกแล้วครับ ตัวนี้ตัวใหญ่มาเราจะต้องใช้ตัวนี้นะครับ Anti-Rat Turret ต้องให้มันบู๊ใส่กันไปก่อน เรียบร้อย พังด้วย โอ้โห อันนี้เอาเป็น Anti-Rat จัดไป ข้างหน้าอาจจะไม่ต้องสนใจครับ ปล่อยไปก่อน ตัวนี้เพิ่มในส่วนของตัว Build Composite ครับ เพิ่มพลังให้เราได้กับลูกน้องได้ด้วย ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยพอสมควร ตัวใหญ่มาครับ โอ้ลูกน้องเราเอาอยู่ เก่งครับ เก่งเก่งเก่ง มา ขอยึดป้อมหัวหาดตรงนี้ก่อน ส่วนตัวนี้ครับ เดี๋ยวตามด้วย Composite Size ตัวนี้ก็ตามด้วย ตังไม่พอ ตรงนี้อาจจะยื้อกันไปได้พอสมควร ปล่อยไปก่อน ช่วยกันยิง ช่วยกันยิงครับ ช่วยกันยิง ไปเติมพลังก่อน มา ยังไงเราต้องดาหน้าสู้ครับ เดี๋ยวก่อนที่เวฟใหม่มันจะมาละ เรียบร้อยโอ้ขอไปเติมพลังก่อน เกมนี้ต้อง manage ดีนะ วุ่นแน่ วุ่นเลยล่ะ มาตัวนี้เดี๋ยวขอทำเรื่องของตัว เป็น bumper ครับไว้สำหรับปั๊มเงิน ตัวใหญ่มา ตัวนี้เราเดี๋ยวใช้วิธีไปแอบยิงแล้วกัน reload ครับ reload ช้าหน่อย ตัวแสบมา ลูกน้องยังไม่มาด้วย reload ศูนย์ใกล้หมดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ลูกน้องจะตาย ระเบิดหล่น เราทำระเบิดหล่นเอง ไป มันเป็นความผิดพลาดของเราครับ โอเค ตอนนี้จะปล่อยลูกน้องลุยแล้วเดี๋ยวเรา ไปเติมกระสุนได้ มากระสุนช็อตกันพอไหมเนี่ย ช่วงนี้เดี๋ยวลูกน้องก็จะวิ่งครับวิ่งไปถล่มป้อมฝั่งตรงข้ามแต่ช่วงนี้เราก็วิ่งไปเก็บเงินข้างหลังได้นะครับพอเงินมันเยอะมันจะเป็นแบบเนี้ย เก็บได้เยอะ เครื่องปั๊มตังเราครับเดี๋ยวเราไปเก็บตัง เราจะไปช่วยลูกน้อง ไม่รู้ว่า มันจะมีตัวใหญ่มาหรือเปล่าตัวใหญ่มาครับ เปลี่ยนอาวุธก่อน โอ้โหหนักหนาสาโหดต้องระวังด้วย กะจะไปประจันหน้า เดี๋ยวได้เรื่องเลย รอลูกน้องแป๊บ แต่บางทีลูกน้องก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจนะครับ ตัวใหญ่มา ตัวใหญ่มา จะมายิงหัวแบบนี้แหละ เรียบร้อย มา โยนระเบิดสัก2ลูก เรียบร้อยครับ บาเรียแตก เดี๋ยวรอ engineer แป๊บหนึ่ง เปลี่ยนอาวุธรอได้เลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห engineer เราตายครับ สวยแล้วเหมือนกัน เราเล่นที่ตัวใหญ่ก่อนดีกว่า ถอยครับถอยถอยถอยเหลือ 0.2 ถ้าตายนี้คือกลับไปเริ่มใหม่เลยนะครับ สถานการณ์คือมันเป็นแบบนี้เลยก็คือ ตายต้องไปเริ่มใหม่ โหดเหมือนกัน เติมไม่เต็มครับเราวิ่ง ต้องระวังระเบิดด้วย ทางที่ดีคือเราต้องพยายามเป็นพี่เลี้ยงครับก็คือพยายามดันลูกน้องเรา ไปให้ถึง อ่ะ มา ได้ละ ไป น่าจะเข้าถึงนะครับ ก่อนที่เวฟมันจะมาเนี่ยเวฟมันจะค่อยๆไหลถ้าเดินถึงก่อนแปลว่าจะผ่าน ก่อนที่เวฟมันจะมาคือเข้าไปวางระเบิดได้โอเค สำหรับสมรภูมิ No Rest Land นะครับก็สามารถเคลียร์ได้เรียบร้อยแล้ว หนักหนาสาโหดพอสมควรนะ